ยำลาบจานต่อจานเลยเนาะเจ้านี่แหละหอม อืมกับหางหมูเจ้า
ร้านลาบก็ต้องสั่งลาบอ่ะต้มขมนะครับ
อืมแนบแนบแนบจิ้น
แอ๊บอ่องออนั่นเองภาษาเมืองเหนือเนาะสวัสดีช่วงวันชุ่มฉ่ำฝนตกนะครับตอนนี้อยู่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะไปหาของกินอร่อยๆกับคุณนกเอี้ยงนะครับสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าตอนนี้ปาไปกินหลู้ฮิมตางนะไปที่เป็นร้านปิ้งย่างเยอะแยะของกินอาหารพื้นเมืองเยอะเจ้า
ครับ
โซนอำเภอแม่ออนเลยเพราะว่าร้านจะอยู่ร้านลับในซอยนะคะ
เลี้ยวขวา
เราก็ปักหมุด จี พี เอส นะครับนี่
เป็นร้านในตำนานที่อำเภอแม่ออนเหมือนกันนะเจ้านี่ฟ้าหลังฝน
ฝนตกปรอยๆ
อ่ะไปที่ดูวิวซ้ายมือไปที่ว่า
โอ้โหบรรยากาศนะครับ
นะ ช่ำ
ฟ้าหลังฝนว่าหมู่สี่ครับยินดีต้อนรับถึงแล้ว
ถึงแล้วนะจ๊ะ อือหือ
ร้านหลู้ฮิมตาง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
มาละโอ้โห
อาหาที่จอดรถก่อน
หนูค่ะ นู่น
ครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ร้านหลู้ฮิมตางนะครับนี่มีหางหมูย่างไส้อั่วคางหมูย่างนะครับบรรยากาศยามแลงช่วงฟ้าหลังฝนเบอร์โทรก็ตามป้ายได้เลยนะสอบถามได้นะครับ
หลู้ฮิมตางเจ้าหางหมูย่างไส้อั่วคางหมูย่างแล้วก็มีลู่เจ้าไปที่เปิดกำลังเริ่มย่างขายกันนะเจ้าเปิดกลางวันแล้วถึงค่ำๆนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคึกคักเหลือเกิน
โอ้โห
คุณเออแดดมาพอดีว่ะ
แดดมาแล้วเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหครับ
หมู
ครับหางหมูกรอบ
แอปอะไรยังครับนี่
แอ๊บอองอ้อนะครับโอ้โหครับ
โอ้ต้องจัดนะแอบอองอลาบคั่วนะ
ครับ
ไส้อั่วเจ้าหนุ่ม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 ฝั่งโน้นค่ะ
โอ้โห ไส้อั่วนะครับ
หางหมูก็มี
น่ากินหลายอย่างเลยเนาะครับ
เมนูขึ้นชื่อโอ้มกซะป้ามกนะน่าอย่างที่ส้มเนาะ
<laughs>
<laughs> ดีเจ้ามาได้มาเมินล่ะ
ครับ นานมากเพราะอยากกินก็เลยมาอีกครั้งนะนานมากเลยนะไม่ได้มานะครับ
อันนี้ย่างใหม่ๆเลยนะคะดูได้ก็เจ้า
โอ้โห
ห่อนกับอีก
ร้อนครับร้อน
อ๋อได้อยู่ได้อยู
ระวังร้อนระวังร้อนครับ
่โอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหย่าง้ไส้อั่วหางหมูกรอบอื
อ๋ อย่างแบบอบแบบนี้เลยนะ
ครับ
เพราะว่าจะหอมเป็นพิเศษนะเจ้า
อ่ะปิดก่อนเดี๋ยวไม่สุก <laughs> ครับ
โอ้จัดไป
ครับ
ไปคิดเมนูกัน วุ้นเส้นหมูยอ
เมนูตามป้ายเลยนะครับราคาหลักสิบนะครับ
ราคาหลักสิบ นี่ไง เปิด สิบเอ็ดโมงปิดสองทุ่มโทรหาโทรสั่ง นี่บรรยากาศร้านนะเจ้าในร้านก็จะมีโต๊ะ นั่ง ใต้ถุนแบบนี้เลยนะคะ นี่ โอ้โห บรรยากาศบ้านๆ ร้านโบราณ ย่านแม่ออนอีกแล้วเจ้า โอ้โห อันนี้ยำบักแก้วนะเจ้า มีโต๊ะเป็นสั่งไปแก้มๆยามเย็นเลย อื้อหือ ว้าว หอมๆ อันนี้แบบซุปนะเจ้าไงโอ้ กรอบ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 แบบนี้เลย
เดี๋ยวผมอุ่นให้เนาะ
อ๋อ
ครับ
ข้าวมาเรื่อยๆละ
แอปอ
อืมคางหมูนี่ต้องจัดนะจ๊ะ ว้าว เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับนี่
เอ่อสมัยแม่มาซาวกว่าปีแล้วครับ
โอ้ซาวกว่าปี สมัครเป็นลูกค้าประจำเนาะ
ครับลูกค้าประจำห้อง ในเวียงมาห้อง
เพิ่นมีลูกนะคะใครมักลูกก็มาจัดได้ อืม ยำลาบจานต่อจานเลยเนาะเจ้า โอ้ได้นักขนาดนี้ ไข่มักดิบก็จัดดิบไปไปเลยเนอะช่วงนี้บัดตาเตือ <laughs> นี่ ลาบหมูคั่ว เรียบร้อย เจ้าคั่วในน้ำมันกระเทียม อืม
ได้ครับคั่วน้ำคั่วน้ำมันบอกได้
อ๋อ นี่แหละหอมหอมมากกระเทียมเนี่ย อืม signature ต้องโรยกระเทียมกรอบๆปะโทษเพิ่นแปลงกรอบไว้เป็นถังใหญ่เลยนะ อ่าเรียบร้อย
ครับ
แอปป๋า ปะโทษเครื่องแกงเน้นๆเจ้า อืม ผักกับลาบปาดซะ ข้าวตองหรือภูคาวเจ้า กับลาบอื้อหือ งามขนาด โห ไส้อั่วทำเองเนาะโอ้ เหลือง นี่ทางนี้จัดต้มขมให้ไปทิพหนึ่งถ้วย อืม ชิ้นควายเนาะเจ้า
ครับ
อืม
มีกระเทียมเพิ่มไปด้วย
นะ
โอ้โหมาแล้วนะครับผม
จัดเต็มวันนี้เจ้านี
ครับอาหารข่องเรา
ขออนุญาตกินสุกนะเจ้า วันนี้สั่งเป็นแอปแอป
โอ้
แอปตองสปาแอปมันนี่ต้มขมให้ไปที่
อันนี้โซนปิ้งย่างกรอบๆมีต้มขมด้วยเนาะครั้บ
โอ นี่
กินส้ม
ล้ำ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับแล้วก็
นะ
แอปเนาะแอปออใช่ไหมครับ
เจ้าอันนี้แอปอองออืม อันนี้มีคางหมูเขาไปกินคางหมูแล้วติดใจเจ้าลองมาจิ้มร้านหลู้ฮิมตางดูเนาะกับหางหมูเจ้า
ครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะครับ
แจ่วแล้วก็มี ปลาดุกแอปป่าปลาดุกเจ้า
แอปปลาดุกเนาะโหดู
แต่สมุนไพรแน่นๆปลาดุกนะ
พริกแกงสมุนไพรแน่นๆเน้นๆเลย
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ
ลาบหมูคั่ว
มาร้านลาบก็ต้องสั่งลาบนะครับ
เจ้าเพิ่นทอดไส้กรอบๆเลย
พลาดไม่ได้
กระเทียมเจียวหอมๆเลยนะนี่ก็ จิ้นส้มมก
ครับ
อืม
นะ
ลุย
ไปกินด้วยกันเนาะ
เต็มโต๊ะเลย
ครับ อ่ะต้มขมนะครับ
อือหือเดี๋ยวที่ดึงๆเลยนะ
มีอะไรให้ได้ซดนะครับ
จะขมดีขมอันนี้เนอะขี้เพี้ยหน่อย ขี้เพี้ยแล้วก็เอียงจะจิ้มนี่ก่อนละเจ้านั่ง แอปปลาดุก เอ่อ
โอ้
ปลาดุกมีไหนนอ
เครื่องแน่นๆ
เครื่องแน่นเหลือเกินไม่คาวแน่นอน
อืม
ปลาหวานขนาดที่อืม เครื่องแกงแน่นๆล้ำ โอ้ เมนูนี้เมนูนี้ต้องจัดนะ อืมไม่ใช่ สุดยอดอืมอืมอืม กินวิธีกินนะเจ้า แนบแนบแนบจิ้นแล้วก็ พริก
เผ็ดสุดทางร้านนะครับ
เจ้า
แล้วก็กินกับข้าวเหนียว
โอ้
จัดเลย
สิบคะแนนมาฮักล้ำ
ครับ
เครื่องแกงคล้ายๆเครื่องแกงอ่อม
อืม
เหมือน หอมใบมะกรูดข่าตะไคร้ สุดๆไปเลยนี่นะ แบบสมองหมู
แอปอองอนั่นเองภาษาเมืองเหนือเนาะแอปอองอหมู
อื ม
โอ้โหทำน่ากินมากครับ
เครื่องแกงคล้ายๆอันนี้ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนกัน
ครับ
โอ้โห ล้ำ
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาเจ้าจะนุ่มๆละลายในปากเนียนๆหน่อย
ครับ
อ่องอ
ละมุนลิ้นเลยเนาะ
อืม
อ่ะ
กรอบ
อันนี้คือโซน
กรอบกรอบ
กรอบๆนี่หางหมูกรอบใช่ไหมครับ
อืมนี่หางหมูนะเนี่ย
โอ้โหเห็นเมื่อกี้เตาอบเขาแบบ
เนี่ย โอ้โหนี่
อบแบบกรอบๆเลยเนาะ
ดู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 
พิสูจน์ด้วย
จิ้มแจ่ว
มือแล้วก็รสชาตินะครับ
มาจ้ะโอ้แตกตุ๊บ
โอ้โหกรอบๆเลย
โอ้
โอ้โห
ย เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดี
ไง
อืม
สูตรทางร้านก็
แจ่วแบบธรรมดา
ใช้ได้เลยเนาะคุณเอียงบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ
เป็นเมนูที่ขายดีนะเจ้านี่ หางหมู คางหมู กรอบ
โอ้ แสดงว่าอบอบได้ที่เนาะ
ปวบปวบ เพิ่มไขมันก่อนนะจ๊ะ ปลาทอดๆเลย อือหือ อืม
โอ้โหเสียงกรอบ กรุบกรอบทะลุจอ
เหมาะ คางแบบ ฝุ่นกันหมดละนี่แหละคาง
ครับ
คางหมูเจ้าคางหมู
อืม
จิ้มแจ่ว
ครับโอ้โหเสียงกรอบ
ชอบหางหมูมากกว่า
หางหมูนี่กรอบใช่ไหมครับ
กรอบมาก น้ำจิ้มเด็ด กรอบๆใส่แก้มๆแต่พี่เราจะสิงเสือสักตัว
ครับ
มาเจ้ามาเจ้าลาบ
อ่ะลาบ
จานใหญ่ขนาดหกสิบเองนะ
โอ้ราคาหลักสิบเอง
ราคาถูกมาก อืม
จัดเลย
อืม เด็ดอีกแล้ว เข้มข้นหอมกระเทียมไส้ทอด โห ไม่ค่อยเห็นร้านไหนที่เป็นโรยไส้ทอดที่เยอะอีนะ ลองไปชิมหน่อย
ครับอันนี้เป็นโรยหน้าให้นะครับเป็น
อือหือ
ไส้ทอดกรอบๆนะครับ
อืมอีเลย
อืม
เหมาะ หอมดอกแขวนพริกลาบเข้มข้นดูสีหูเนาะ ทำจานต่อจานเจ้า
ไม่ได้ทำทิ้งไว้นะ
อืมแต่เว้ย เอาเหรอ
ถึงแม้จะทำจานต่อจานแต่ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยเนาะคุณเอียงบอกนะครับเพราะเมื่อกี้ไปบุกในครัวมานะครับ
ผักกับลาบ ลำ ผักไข่
ม
ข้าวีตอง
ผักกับลาบนะครับ
เด็ด
ซดน้ำหน่อยไหม
อืม <laughs> ของพี่ใส่เนื้อใส่เนื้อ
อ๋อนี่ของพี่ทิพย์เนาะอ่าโอเคอันนี้เป็นเนื้อนะครับ อ่ะชิ้นส้มหน่อยชิ้นส้มหน่อย
กินส้มมก อืม
อือหือ
อร่อย กับกระเทียม
ครับ
กับพริก อืม
อือหือ
เข้ากัน อืมส้มกำลังดี
ได้ที่แล้วเนาะ
อืม ลำ รอ เมนูนี้
ครับไปพี่ทิพย์จัดการนะครับต้มขมเนาะ
ต้มขม เจ้า
ว้าว
มาแล้วต้มขม
อ่ะโซนเนื้อนี่ยังบอกว่ารับหน้าที่ให้ไปทิพย์รับอาสาในการกินให้ดูนะครับ น้ำลายไหลเลยนะครับ ลองดูครับ เป่าก่อนร้อนๆ
ขมอ่ะ ขมเยอะอ่ะ
อืม
ขมหวาน
ขมกำลังดีไม่ขมมาก แล้วก็เนื้อแบบเปื่อยๆเลยอ่ะตุ๋นได้ที่เลยอ่ะอือหือ
ดึงๆเลยกันพี่
โอ้แบบใช้ได้เลยครับ
เปิ้นเปิ้นเน้นเนื้อนะเครื่องในบ่ค่อยเยอะเนาะแต่เนื้อเด้งๆเลยนะ
อืม เนื้อแบบเปื่อยครับโอ้โห น้ำขมกำลังดีอ่ะอีกคำหนึ่งครับ
เจ้า
อือหือ
เหมาะน้ำซุปคล้ายๆอย่างต้มแซ่บกับเหมือนกะ
ประมาณซ่าครับ
หอม อ้าแสดงว่าใส่เป็นว่าใส่พริกลาบ
อืม อืม
ต้มขมนี่เป็นจะเป็นสูตรใส่พริกลาบเจ้า
ประมาณความขมประมาณซ่าน่าจะใส่อ่าเพี้ยหรือว่าดีอืมอืม
ดี นิดนึง
อืม
ต้มแซ่บจะแหมยางนู่นจะใส่พริกสดเนาะ
อืม
มะนาวอันนี้จะประมาณแบบ ใส่พริกลาบ
อ่า
เหมาะไป
ไปกินด้วยกันนะครับ
เอาน้ำชาก่อนนะ
อืม
ที่มันอื่นโชว์ก็ นี่นี่นี่แนะนำเอาลาบคั่วก่อนลาไปที่ลองลาบคั่ว
อ่าขอลาบคั่วหน่อย ลาบคั่วเมื่อกี้นี้
อืม
เห็นแบบเครื่องแบบโรยหน้านี่คือเด็ดเหลือเกินเนาะเป็นไส้ทอดกรอบ
อืม
นะลอง
เหมาะลาบคั่วเข้มข้นมาก เนาะกลมกล่อม
อื้อหือ
จัดจ้านละ แม่ออนนี่เป็นเป็นอำเภอที่แบบอืมของกินลำของกินเมืองหนักเป็นเมืองอำเภอโบราณเหมือนกันเนาะ
ครับ เป็นอำเภอที่น่าค้นหาอีกอำเภอหนึ่งนะอำเภอแม่ออนครับ
แม่น เปิ้นจะทำฟาร์มวัวเป็นหลักค่ะ ก็จะมีเนี่ยธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรเยอะ หมู่บ้านธรรมชาติ
อืม แอบออละมุนลิ้นมากเลยอ่ะ
อ่าเด็ด
อืม
มาปอสั่งใหม่เจ้าเขาสั่งมาหนึ่งแอบค่ะ
อืม
นี่นี่นี่แก้มแก้มนี่ไปที่
อืม
หางหมูนี่ นี่ นี่อะไรนี่ค่ะ ครบเลยจิ้มขบจิ้มขบ อืมปุ๊สุนยุน
จิ้ม โห
ปุ๊สุนยุน กอสกรอบ แนะนำเลยหางหมูนะเจ้า
กรอบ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 อ่ะกันกันเรื่อยๆเนาะ
เจ้า
ครับอืม
แก้มแก้มทั้งนั้น
ใช่ จิ้นส้มเมาะเมาะครับ
ไปกับแกมต้องมาก็กินกันน้ำชาเนาะ ชามีปวก แม่ออนนี่จะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณสี่สิบห้านาทีเจ้า
ครับ เราก็ปักหมุดถึงเนาะครับร้านนี้
โอ้โห
อ่ะอิ่มอร่อยเลขที่ออกนะครับวันนี้
รวมสิงหนึ่งตัวเจ้าน้ำเปล่าน้ำแข็งนะเจ้า
ครับ
สามร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้โห
อาหารเต็มโต๊ะราคาย่อมเยาอีกแล้ว แล้วก็อร่อยล้ำเข้มข้นทุกเมนูเลย
ครับ
เมนูแบบเป็นสูตรรสชาติอาหารเหนือแต้ๆแอปก็ยังมกนี่คือพริกแกงเหนือแต้ๆเลยเจ้าใครอยากลองรสชาติคนเมืองเหนือแต้ๆลองมาจิ้มดูได้เจ้าลำกุยางเลย
ครับ